Welcome to Source Station. Let's go. Welcome to Source Station. We don't stop, we ride the nation.
ค่ะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โซเซ สเตชัน นะคะ วันนี้ออมก็จะมารีวิวตัว Super Meteor หกห้าศูนย์ หลังจากที่ใช้ไปแล้วประมาณ สี่พัน โล ใช้มาประมาณปีนึงค่ะ ใช่ วันนี้อาจจะเสียงขึ้นจมูกหน่อย สภาพมอมๆหน่อยเพราะว่าไม่สบายนะคะ เรื่องแรกที่ออมจะพูดถึงก็คือเรื่องความสูงของคนขับแล้วก็แฮนด์นะคะ เพราะว่าแฮนด์กับแฮนด์เดิมอะค่ะ มันค่อนข้างที่จะกว้าง แล้วก็ความสูงมันไม่ได้สูงมากค่ะ ส่วนตัวออมอะสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า พอมาขับคันเนี้ย เราต้องโน้มตัวไปข้างหน้าเยอะมาก และแฮนด์มันค่อนข้างกว้าง แล้วเวลาเราเลี้ยวอะมันจะทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจ เพราะยิ่งเวลาเลี้ยวเรายิ่งต้องโน้มตัวเยอะกว่าเดิม เข้าใจปะ พอโน้มตัวเยอะกว่าเดิมมันก็เรารู้สึกว่ามันไม่มั่นใจอ่ะ เออ ด้วยท่านั่งด้วยอะไรอย่างเงี้ย อืม พอเปลี่ยนเป็นแฮนด์สูงใช่ไหม เวลาแบบเวลาเลี้ยวอะไรเงี้ยมันก็จะมั่นใจมากขึ้น เพราะว่าเราไม่ต้องไปโน้มตัวอะไรมากมาย แล้วมันทำให้หลังเราตรงขึ้นด้วย เพราะว่าออมทำแฮนด์สูงมาประมาณสิบนิ้ว อันนี้ก็จะทำให้เรามั่นใจในการขับขี่มากขึ้นสำหรับคนส่วนสูงประมาณออมนะ อืม อ่า ส่วนเรื่องเบาะนะคะ ตัวเนี้ยเบาะก็จะเป็นเบาะโรงงานเบาะมากับตัวเริ่มจะเป็นเบาะสองตอน ตัวเนี้ยค่อนข้างนุ่มแล้วก็นั่งสบายนะทุกคน ไม่ค่อยมีปัญหาสำหรับคนขับ แต่ว่าของคนซ้อนอ่ะจะมีปัญหานิดนึง เพราะว่าเบาะมันค่อนข้าง slope ลงอ่ะ เข้าใจปะ เออ พอเบาะมันค่อนข้าง slope ลงเวลาคนซ้อนนั่ง มันก็อาจจะไหลไปข้างหลังบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทางที่ดีอ่ะ ถ้ายังใช้เบาะเดิมของคนซ้อนอ่ะ หาพิงหลังใส่ให้เขาหน่อยเขาจะได้ปลอดภัยขึ้นในระดับหนึ่ง อืม แล้วก็สาย touring ออมแนะนำว่าให้เปลี่ยน เปลี่ยนเบาะเป็นเบาะที่เขามีเป็นเบาะแต่งของทางศูนย์อ่ะ เออ นั้นจะเหมาะกับสาย touring คนซ้อนจะสบายหน่อย ใช่ ต่อไปก็เป็นเรื่องที่พักเท้านะทุกคน ที่พักเท้าก็จากศูนย์จากโรงงานก็ค่อนข้างที่จะแบบตามสไตล์เขาอ่ะ มันก็จะทั่วไปอ่ะ เออ แต่พอขับทางไกลอ่ะ มันค่อนข้างเมื่อย เพราะเราต้องเกร็งขามาก ใช่ แล้วก็จากปกติอ่ะ ขับทางไกลออมเคยใช้ที่พักเท้าเดิมอยู่ครั้งหนึ่ง คือขับไปประมาณสี่ร้อยโลนี่แหละ เมื่อยมาก เพราะว่าเราต้องเกร็งขาสู้กับลมตลอดเวลาด้วยความที่เราสูงแค่หนึ่งร้อยหกสิบสามใช่ปะ พอสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามแล้วเหมือนขาเราอ่ะ มันจะอยู่อย่างเงี้ย เข้าใจปะมันจะเกร็งแหงนอยู่อย่างเงี้ยเออแต่พอออมลองเปลี่ยนเป็นที่พักเท้าที่แบบออมเอามาแปลงใส่อะมันก็จะทำให้แบบเราวางขาวางเท้าอ่ะได้เต็มเท้าขึ้นมันทำให้ไม่เมื่อยไม่เกร็ง แล้วแบบนั่งสบายขึ้นเพราะว่าเหมือนกับว่าเราขยับเท้า ได้เข้ามาใกล้ได้อีกอ่ะเออแล้วก็มีเพิ่มเติมนะคะออมไปติดไอตัวนี้มาเป็นตัวพักเท้าตรงกลางค่ะ ช่วยเวลาแบบ เรา ขับทางไกลอย่างเงี้ยแล้วมัน เมื่อยแบบเราเหยียดขาไปข้างหน้ามันเกร็งเกินไปแล้วมันเมื่อยอันเนี้ยช่วยได้เยอะค่ะท่านั่งมันก็จะออกแนวเหมือนแบบ ตัวแร็กเก็ตอะไรพวกเนี้ยใช่ช่วยให้หายเมื่อยได้ในระดับหนึ่ง อ่าส่วนโช้คหลังนะคะปรับได้ห้าระดับนะคะอ่า แต่ว่ามันก็จะแข็งตั้งแต่ระดับแรกอะค่ะเพราะว่า <coughs> ตามสไตล์รถอะค่ะ แข็งแข็งแต่ว่าถ้าเราขับคนเดียวมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากไม่ได้สะเทือนอะไรมากเอาไว้ขนของโอเคค่ะแต่ว่า ถ้ามีคนซ้อนอะ ไส้ไปกองรวมกันแน่นอนใช่ อืม ถ้าจะ save คนซ้อนหน่อยถ้าใช้โช้คเดิมแล้วจะ save คนซ้อนหน่อยก็เปลี่ยนเปลี่ยนเบาะ น่าจะโอเคขึ้นหรือไม่ก็เปลี่ยนโช้คไปเลยค่ะเพราะว่า save ไส้คนซ้อนนะคะ <laughs> ส่วนเรื่องเครื่องยนต์นะคะก็จะออกแนวเป็นแบบ ไม่ได้ cruiser จ๋าๆไม่ได้สปอร์ตจ๋าๆเหมือนมันออกคล้ายๆแบบสองบุคลิกอะไรอย่างเงี้ย คือแรงบิดมันค่อนข้าง ดีแล้วก็แบบค่อนข้างลื่นไหลอ่ะอืมแล้วตอบสนองแบบ ตอบสนองได้ดีพอสมควรนะคะ เครื่อง จะมีความสั่นสั่นแล้วก็มีความแบบ หนักแน่นดิบๆตามสไตล์แบบ cruiser อะไรอย่างเงี้ยส่วนเรื่องการขี่ทางไกลก็ค่อนข้างโอเคเลยนะคะเพราะว่ารถมันมีความหนัก เราขี่ในความเร็วแบบร้อยร้อยยี่ร้อยสามร้อยสี่อะไรเงี้ย รถมันจะไม่แบบส่ายไปตามแรงลมเหมือนรถที่มีน้ำหนักเบากว่านี้อะไรอย่างเงี้ย อืมค่อนข้างดีในการขับทางไกลนะเจอลมแรงก็แบบไม่ต้องกลัวว่ารถส่ายเลยคือรถมันค่อนข้างหนักบวกกับน้ำหนักตัวคนอะแต่ว่า ถ้าให้ออมแนะนำอะขับทางไกล สำหรับคนตัวเล็กอะติดชิวหน้าจะดีมากเพราะว่าการที่เราขับในความเร็วแล้วแบบ ลมมันเราใช้แฮนด์สูงแล้วลมมันปะทะหน้าอกอะมันเหนื่อยใช่ ถ้าสามารถใส่ชิลได้ก็โอเคแต่ว่า ก็แล้วแต่คนถนัดนะคะ <laughs> ถ้าถนัดก็โอเคถ้า ทนได้ก็โอเคแต่ในส่วนตัวออมอะทนได้เพราะว่า ทุก รถทรงเนี้ยทุกประเภทมันก็น่าจะแบบ ต้านลมอยู่แล้วเนาะเวลาขับ ส่วนเรื่องการขับขี่ในเมืองนะคะ เราก็ต้องรู้ใจรถ เราแล้วในระดับหนึ่งเราถึงจะกล้าเอาไปมุดในเมืองถูกปะเพราะว่าเรื่องหลักๆเลยที่น่าเป็นห่วงคือเรื่องน้ำหนักของตัวรถ ซึ่งมันสองร้อยสี่สิบกว่ากิโลมันเยอะมาก ถ้าขาเราไม่แข็งแรงพอ มันก็อาจจะทำให้แบบ เนี่ย ล้มแปะหรือว่าไปล้มใส่รถคนอื่นได้อืมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เรื่องการเลือกรองเท้านะทุกคนเวลาขับรถอะหารองเท้าที่มันกันลื่นดีๆหน่อย เพราะว่ารองเท้าบางชนิดอะมันไม่กันลื่นแล้วเวลาเราเหยียบน้ำนิดๆหน่อยๆเงี้ยมันลื่นแล้วมันสามารถทำให้เราล้มแปะล้มพับได้ อืม save ตัวเองด้วยค่ะ เวลาขับรถ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือความร้อนนะทุกคน ออมว่ายี่ห้อเนี้ย รุ่นเนี้ยมันไม่ได้ร้อน จนน่าเกลียดอะ คือหกร้อยห้าสิบซีซีใช่ปะ ขับในเมือง อันนี้ออมขับไปสักพักนะมันถึงร้อนจริงๆอะแบบครึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีอะอืมก่อนหน้านี้ออมเคยขับตัว Benelli ห้าศูนย์สองสี่เป็นตัวทรง cruiser sport เออตัวนั้นแหละ แล้วก็เหมือนว่าออมแค่ขับเข้าไปในเมืองไม่ถึงสิบนาทีอะแบบเครื่องร้อนไวมาก แล้วมัน มันร้อนไวกว่าตัวนี้เยอะอะเออตัวนี้ก็คือแบบโอเคเลยอะเพราะว่า <coughs> ตอนแรกอะออมคิดว่ามันอาจจะร้อนกว่าตัวห้าร้อยซีซีแต่ ไม่ใช่เลยตัวห้าร้อยซีซีตัวก่อนร้อนกว่าตัวนี้เยอะ อ่า แล้วก็เรื่องคุณภาพนะทุกคนออมว่า Royal นี่ เป็น รถที่ทำออกมาได้ค่อนข้างดีอะทั้งเรื่องสี เรื่องเก็บรายละเอียด เรื่องแบบ สนิมอะไรอย่างเงี้ย คือออมใช้มาปีปีหนึ่งใช่ไหมทุกคน ออมยังไม่เจอสนิมเลย ตามซอกอะไรอย่างเงี้ย ปกติสนิมมันจะขึ้นตามพวกแบบ สปริง ตรงอ่าขาตั้งหรือว่าตรงซอกขาตั้งหรือตามซอกซอกต่างๆที่เราเช็คไม่ถึงใช่ปะแต่คันนี้ออมไล่ดูตามซอกน็อตซอกอะไรออมยังไม่เจอสนิม แต่ออมมีเจอที่เดียวคือตรงเนี้ย มันเป็นสนิม เพราะว่าออมอะใส่เอ่อ พิงหลัง เออ แล้วมันไปขูดสี เออ พอสีลอกก็เหมือนกันสนิมมันลอก มันก็หลุดลอกไปตามไอ้สีตัวนั้นเนาะ สนิมมันก็ขึ้นเข้าใจปะ พอสนิมขึ้น อันเนี้ยคือเรา เข้าใจเลยเพราะว่าอันนี้เราทำเองสนิมมันก็ขึ้นเอง มันไม่ได้เป็น ปัญหาของทางโรงงาน อืม คร่าวๆที่คิดออกก็ประมาณนี้นะทุกคน คือ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวออมทำคลิปต่อไปก็ได้คลิป แบบที่ออมคิดออกนะ ถ้าออมคิดออก เออ แล้วก็ <coughs> อยากฝากทุกคนนะว่า Royal Enfield Super Meteor เป็นรถที่ดี ออมว่าคุ้มค่านะ กับราคาเนี่ย แล้วก็ทรงเนี้ย ซึ่งราคานี้ทรงนี้ ซีซีเท่านี้ออมว่าก็ จัดว่าคุ้ม ในระดับหนึ่ง เมื่อเทียบกับหลายๆอย่างที่ได้มา อืม ต้องดูแล แต่ว่าต้องดูแลรักษาดีหน่อย เพราะว่า รถพวกเนี้ยเนาะอืมรายละเอียดมันค่อนข้างเยอะ เวลาล้างเวลาเช็ดก็ต้องแบบ ละเอียดหน่อย ใช่ แต่คันนี้ออมยังไม่ได้ล้าง <laughs> ไม่ได้ล้างมาสองอาทิตย์แล้วทุกคน ก็แค่นี้ค่ะ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องโซเซสเตชันด้วยนะคะ วันอันนี้เป็นคลิปแรกที่ออมถ่ายตัวเองนะ ออมอาจจะแบบ โฟกัสกล้องไม่เก่งหรือว่าเวลาพูดออมอาจจะแบบ ตามองนู่นนี่นั่นมาก ก็ นะคะ <laughs> เดี๋ยวจะพยายามต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ